โอ้ยเอาไงดีเนี่ย ไปสู่สุคติด้วยวิธีส่งวิญญาณ หรือว่าจะยอมกลายเป็นปีศาจ โอ้ย มีทางเลือกก็เหมือนไม่มี ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว โอ้ย เฮ้ย จิ๋ว
ฉันตามหาเธอซะทั่วเลยอะ
เธอนี่นะตามหาฉัน เพื่อ วันก่อนยังจุดธูปไล่ฉันอยู่เลยไม่ใช่หรอ
ฉันจะให้เธอสิงร่างฉัน
ฮะ อะไรนะ
ฉันจะให้เธอใช้ร่างฉัน เพื่อให้เชฟรักฉัน